สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวแกะกล่องสินค้ากันอีกแล้วนะครับผม ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าสินค้าตัวนี้นะครับส่งมาจากบริษัทแพนราชเทวีกรุ๊ปนะครับได้ยินชื่อแบบนี้แล้วทุกคนก็น่าจะเดาออกนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่ผมกำลังจะแกะรีวิวนะครับต้องเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวพรรณแน่นอนนะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นใบเสร็จนะครับใบส่งสินค้ามีชื่อบริษัท ถูกต้องครบถ้วนนะครับโอเคเดี๋ยวไปแกะสินค้าดูกันเลยโอเคครับระหว่างแกะไปนะครับระหว่างรอผมขอเกริ่นนำนิดนึงนะครับว่าเจ้าตัวนี้ครับมีชื่อว่า Eazi Scalp Care นะครับเป็นโลชั่นนะครับสำหรับดูแลปัญหาหนังศีรษะนะครับดูแลได้ทุกปัญหาบนหนังศีรษะเลยนะครับผมโอเคแกะได้แล้วนะครับในซองก็จะมี อันนี้นะครับตัวสินค้าแล้วก็มีตัวนี้เป็น P Fiber นะครับน่าจะเป็นของแถมมาโอเคเรามาดูตัวนี้กันดีกว่านะครับ Eazi Scalp Care ที่ผมสั่งมานี่นะครับเป็นลดการคันศีรษะที่เกิดจากรังแคนะครับชื่อ Eazi Scalp Care โอเครูปลักษณ์ ลักษณะของกล่องบรรจุภัณฑ์ที่แพ็คมาก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมนี่นะครับบริษัทแพนราชเทวีวันหมดอายุนะครับก็มีอายุประมาณสองปีนะครับมีเลขที่อย.ครบถ้วนนะครับโอเควิธีใช้เขาบอกว่าใช้ดูแลปัญหาหนังศีรษะบริเวณที่มีอาการเป็นประจำทุกวันนะครับโอเค
เขา
เดี๋ยวทีนี้เราลองมาดู ข้างในกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับต้องบอกก่อนว่าพักเนี้ยครับผมจะมีปัญหาเรื่องคันหัวนะครับมีตุ่มขึ้นบนหนังศีรษะนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเกาไปจนเป็นแผลก็ตกสะเก็ดเป็นขุยสีขาวๆนะครับผมก็เลยลองสั่งผลิตภัณฑ์อะไรมาใช้ดูนะครับจนมาเจอตัวเนี้ยครับก็รู้สึกว่ารีวิวเขาก็โอเคนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงมากนะครับนี่นะครับทุกคนปริมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับก็รู้สึกว่าในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทก็ถือว่าไม่แพงแต่ก็ไม่ได้ถูกนะครับต้องมาดูว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงนะครับนี่นะครับลักษณะพอเปิดฝามาก็จะเป็นจุกน่าจะเอาไว้แบบว่า หยดในบริเวณที่เรามีอาการเลยนะครับโอเคเรามาดูลักษณะ เป็นน้ำเลยนะครับผมไม่หนืดนะครับผมลองหยดใส่มือดูนะครับก็เกือบจะเป็นน้ำเลยครับแต่รู้สึกมันหนึบหนึบนิดหนึ่งหนึบมือนิดหนึ่งนะครับผมโอเคแต่พอถูๆไปแล้วรู้สึกมันซึมเร็วมากเลยครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมลองทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วกันนะครับผมระหว่างนี้นะครับผมเล่าต่อนะครับว่าผมเนี่ยรู้สึกคันแล้วก็เกาจนมันเป็นแผลนะครับเสร็จแล้วมันก็ตกสะเก็ดเป็นขุยขาวลอกเป็นเออสะเก็ดสีขาวๆบนหัวครับเต็มหัวเลยนะครับทีนี้ผมก็เลยลองไป search ดูว่าเออมีผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบว่าช่วยแก้ปัญหาอันนี้ได้ไหมก็เลยไปเจอตัวนี้ครับก็เลยลองสั่งมาใช้แล้วปรากฏว่าก็โอเคทีนี้ผมก็เลยลองสั่งมาอีกสองขวดนะครับก็เลยอ่ะลองเอามาแกะกล่องทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนี้ผมลองทาที่ขนนะครับอ่าเปรียบเสมือนว่ามันเป็นหนังศีรษะนะครับแล้วบนหัวเราก็มีเส้นผมนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับผมความรู้สึกผมก็จะมีเปียกๆขนแต่รู้สึกมันไม่เหนอะ ไม่เหนียวจนเกินไปนะครับผมเดี๋ยวเราลองทิ้งไว้ให้แห้งสักพักหนึ่งแล้ว มาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผมตัวขวดก็รู้สึกว่าเอ่อดูดีนะครับลักษณะโอเคเลยนะโอเค ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสักหนึ่งนาทีแล้วนะครับ เรามาดูที่แขนกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับทุกคนมันรู้สึกมันแห้งไปเลยครับแห้งไปแล้วผิวเราก็รู้สึกแบบว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับ ตัวนี้ผมใช้มาได้สักประมาณสอง สอง สามอาทิตย์กว่าแล้วรู้สึกว่าโอเคเลยครับตุ่มสิวแล้วก็เรื่องคันนี้ก็คือหายไปเลยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมก็แนะนำให้ลองสั่งตัวนี้ไปใช้ดูนะครับมันรู้สึกว่ามันครบทุกปัญหาบนหนังศีรษะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิวตุ่มสิวบนหัวนะครับหนังศีรษะอักเสบแผลลอกขุยเอ่อแล้วก็เห็นว่ามีตัวที่ช่วยเรื่องสะเก็ดเงินบนหัวด้วยนะครับผม โอเคผมก็ลองดูแล้วมันไม่เหนอะนะครับไม่เหนอะไม่หนานะครับแล้วก็เห็นว่าผลิตมาจากสารธรรมชาติด้วยนะครับตัวนี้ไม่มีสารสเตียรอยด์นะครับโอเคยังไงก็ลองสั่งไปทดลองใช้กันดูนะครับผมว่าตัวนี้แนะนำเลยนะครับผม
ใครสนใจสั่งซื้อที่นี่ได้เลย
Eazi Scalp Care
ผมร่วงผมมันก็ใช้ได้นะครับ